ไปเอาไอเดียนี้มาจากเออตอนที่ไปเที่ยวเชียงใหม่ เราก็ไปไปเจอสถานบันเทิงแห่งหนึ่งอ่ะก็คือแบบเขาก็มีรับจองแบบเนี้ยแหละแต่อาจจะเป็นแบบวงแคบคือรู้จักกันเฉพาะพวกแบบนักเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้เฮ้ยมันมีอาชีพแบบนี้ด้วยเหรอที่แบบรับจองอ่ะเราต้องเสียตังค์เพื่อไปให้เขาอ่ะนั่งจองแล้วเราแล้วเราค่อยไปเที่ยวตอนแบบสองสามทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็เลยแบบพอกลับมาที่กลับมาที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เออเราก็มารู้ว่าร้านเนี้ยกำลังจะมาเปิดที่กรุงเทพคือเพื่อนก็โทรมาบอกว่ารู้ไหมว่าร้านที่เราอ่ะที่เราเคยไปไปจองกันอ่ะมันกำลังจะมาเปิดที่กรุงเทพแล้วนะคือพอเพื่อนพูดปุ๊บโอกาสตรงนี้คือมาเลยเราก็แบบเฮ้ยงั้นเดี๋ยวฉันไปรับจองดีกว่าคือทำเหมือนที่เชียงใหม่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบก็เลย
อืม รู้ได้รู้ได้ยังไงว่าร้านนี้ถ้ามาอยู่ที่นี่แล้วมันจะต้องมีการจองเกิดขึ้น
จะทำ คือเราไม่รู้แต่เราคิดว่าร้านอ่ะมันน่าจะดังเพราะว่าเหมือนนักเที่ยวอ่ะคือถ้าสมมติว่าไปเชียงใหม่ ถ้าไปไม่ถึงร้านเนี้ยก็คือว่าเหมือนไม่ได้ไปเชียงใหม่
อ่าโอเค
ตอนนั้นก็คือพูดกับเพื่อนเล่นๆก่อนว่าแบบเออจะรับจองนะเออแบบก็เลยลง Facebook ตัวเองว่าแบบรับจองโต๊ะลูกค้าคนแรกๆเลยคือเพื่อนเราเอง
อืมเอาล่ะเริ่มต้นจากเพื่อนกันเองเนาะ
ใช่ ใช่
แล้วแล้วมันมันแตกลายออกมายังไงมันขยายออกมาได้ยังไง
พอเราพอเราเข้าไปทำเองแล้วอะครั้งแรกเราก็รู้แล้วว่าโหงานมันง่ายจังแค่มานั่งรอโอ้โหถ้าสมมติว่าเราอะมีทีมหลายคนเราก็จะได้หัวคิวหลายคิวอยู่เราก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวแบบเดี๋ยวหาทีม ก็คือเริ่มจากชวนเพื่อนๆรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยคือเริ่มมาแบบมารับจองกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยสร้างทีม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ร้านนี้พอเปิดในกรุงเทพคนแน่นเลยเหรอ
คนตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ
อ๋อจ้ะ โอ
วันแรกคือราคาแบบพุ่งเหมือนตลาดหุ้นเลยคือคนที่แบบรับจองอ่ะ
้
คือมันไม่ได้มีทีมหนูทีมเดียวที่แบบรับจองหรือว่าตอนแรกก็เป็นหนูคนเดียวอะไรเงี้ยก็มีคนที่เขาก็เห็นโอกาสตรงนี้เหมือนกันเขาก็มีแบบมารับจองเหมือนกันก็คือไปนั่งต่อแถววันแรกที่ร้านเปิดแบบก็ไปนั่งต่อแถวกันแล้ว
อ๋อ มีหลายเจ้าเลยเหรอ
ใช่ก็มีหลายเจ้าอยู่เหมือนกัน
อ่าอ้าวแล้วเราก็มองเห็นเอาเลยขยายแตกลายเลย
ใช่ตอนแรกก็เป็นแบบเป็นแค่กลุ่มก่อนมีเพื่อนอยู่สามสี่คนก็ชวนกันมาทำแบบเหมือนอาชีพเสริมเออแกแบบมาทำกันคือแบบเรามารับเราเราเห็นเงินแล้วแบบโหมันน่าจะได้เยอะกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบสร้างเพจก็เริ่มมีลูกค้าไว้ใจเริ่มมีลูกค้าเข้ามาแบบทักทายแบบเยอะขึ้นส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าจากในร้านเขานั่นแหละว่าที่เขามา
อืม
walk in เราไม่ได้เขาก็จะบอกว่าพี่รับจองโต๊ะหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะขอ contact เราไป อ่าแล้วก็คือแบบเราก็จะเริ่มมีลูกค้าจากข้างในมากขึ้นคือพอเริ่มแบบพอเริ่มลูกค้าเริ่มเยอะขึ้นคราวนี้ก็แบบจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอ่ะคิดว่าคนในชุมชนเราเนี่ยแหละคือมีพวกป้าๆเนี่ยแหละเขาว่างงานกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
เออ
ลองชวนดูคือเริ่มจากป้าเราเองก่อนเริ่มจากครอบครัวเราเองก่อนว่าว่างไหมก็คือแบบเดี๋ยวไปจองโต๊ะกันอะไรอย่างงี้ตอนแรกเขาก็งงว่าจองโต๊ะอะไรคือแบบไม่รู้หรอกว่า ว่ามันมีอาชีพแบบนี้เกิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบยิ่งไปบอกว่าเป็นผับเขายิ่งแบบโหฉันไม่ไปหรอกแกฉันอายุเท่านี้แล้วอะไรอย่างนี้ แต่คือแบบก็เลยบอกเขาบอกว่าไม่เป็นไรคือเดี๋ยวจัดการให้เองหมดเลยแค่ไปนั่งให้เฉยๆไปนั่งไปนั่งรอลูกค้าให้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพวกเครื่องดงเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวสั่งให้เดี๋ยวสอนให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนแรกเขาก็คิดอยู่นานเหมือนกันว่าจะทำแต่แบบว่าด้วยความที่โควิดมันระบาดแล้วก็แบบเศรษฐกิจไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยอย่างน้อยมันเห็นเงินเขาก็เลยแบบ เหมือนแบบมีความกล้าลองไปทำดู
อืม
พอเขาไปทำเออมันง่ายจริงๆอย่างที่เราพูดเขาก็ไปชวนพวกป้าๆข้างบ้านอย่างเงี้ยมาทำกัน
เออ
ใช่
ทีนี้ก็เลยมากันทั้งชุมชนเลย
ใช่อย่างนี้มาทั้งซอยแล้วค่ะตอนนี้
มาทั้งซอยเลย
ลุงป้านาอาเรียกใช้มาหมดเลย
โอ้โหแต่ว่าคือเอ่อความที่เป็นป้าเนี่ย ประเด็นปัญหามันมีไหม
ตอนแรกเลยเนี่ย
อืม
โอ้ปัญหาเยอะมากเพราะว่าการที่จะใช้ผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะช้ากว่าเออวัยรุ่น
เออ
แกก็จะแบบลืมมั่งลืมบัตรประชาชนลืมอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บัตรประชาชนต้องใช้เหรอตอนเข้าร้านตอนร้านเปิดหกโมงเนี่ยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อต้องอายุเกินเท่าไหร่สิบแปดยี่สิบ
ยี่สิบต้องอายุเกินยี่สิบ
ต้องอายุเกินยี่สิบหน้านี้ดูยังไงก็ไม่เกิน
ก็ก็
ต้องโชว์บัตร
ต้องโชว์บัตร
โอ้ย
เอออะ
เพราะว่าร้านเขาเคร่ง
ตายนี่นี่นี่ลืมเนี่ยไม่ควรเนี่ยลืมไม่ได้
น่ะเห็นไหมล่ะ
ก็คือแบบว่าถ้าลืมบัตรประชาชนเนี่ยก็คือแบบ แบบโหจะต้องแบบแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือช่วงแบบช่วงแรกๆเนี่ยป้าเนี่ยก็คือแบบจะแบบมีความกังวลแล้วก็จะแบบว่าเกรงว่าฉันจะเข้าร้านเนี่ยจะทำยังไงไม่เคยอ่ะคือแบบเขาจะถามเราบ่อยมากว่า
วิ่ง
เออ
ทำยังไงอ่ะสั่งอะไรพอเราบอกว่าสั่งอันนี้พอถามอีกทีนึงจำไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบหนูก็จะแบบหนูก็จะปวดหัวมากเพราะว่าไม่ใช่ป้าคนเดียวเป็นสิบคน
บางทีหยิบบัตรประชาชนผิดมาก็มี
โอ้โห
เป็นสิบคนน่ะแล้วคือแบบโอ้โหแต่ละคนคือหนูแบบใจเย็นแบบว่าต้องค่อยๆแบบป้าค่อยๆสอนเขาแบบใจเย็นๆไม่เป็นไรคือแบบไม่ต้องกลัว
เออ บัตร เออบัตรประชาชนใส่กระเป๋าก่อนใส่กระใส่กระเป๋า
ใส่ปากก่อนหยิบผิดมาวันนั้นเอาของใครมาก็ไม่รู้
โอ้โห
จริงๆวิ่งแทบตาย
เหรอ โอ้
ต้องกลับไปเอาใหม่
ต้องกลับไปเอาใหม่
อืมต้องกลับไปเอา
ใช่
กลับยังไงอ่ะ
มอไซค์รับจ้าง
เอาเหรอเอาปุ๊บเราขึ้นวินเลยอ่าแล้ว
เดี๋ยวไม่ทัน ค่ะ
ต้องทำเวลาด้วย
กลับ ต้องทำเวลา
ทำเวลา
เพราะว่าพอได้ตั๋วมาแล้วพอได้บัตรคิวมาแล้วอะ
อืม อืม
ถ้าสมมุติว่าไม่อยู่ตอนนั้นก็คือข้ามคิวเลย
อืมอ่าโอเคก็ก็ก็ผ่านพ้นไปหลังจากช่วงระยะหนึ่งเอ่อป้าๆทั้งหลายก็เริ่มเริ่มชินกับงาน
ใช่ ก็เริ่มก็คือตอนนี้ก็คือเป็น professional แล้ว
professional เป็นเด็กเป็นเด็กเด็กเที่ยวเต็มตัวแล้ว
คือแบบทีม ใช่ทีมอื่นก็ยังมาขอใช้บริการด้วย
นะ นี่ถึงขนาดนี้เลยเออป้ารู้สึกโอเคใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไม่ได้ถูกใช้แรงงานผู้ส่ว
ไม โถ จะใช้เด็กด้วยว่ามีอีกไหม
นี่ นี่
มีโต๊ะอีกไหม
ถามนิดหนึ่งว่าเวลาจองอะลูกค้าอ่ะสมมติอาอยากไปเที่ยวบอกเฮ้ยช่วยจองหน่อยอาต้องเสียค่าบริการให้เฟรนด์เท่าไหร่
ไปเที่ยว ศุกร์เสาร์เนี่ยจะเป็นราคาเหมาอยู่แล้วอะค่ะแล้วแต่ว่าลูกค้าอยากจะรับเวลาไหนสมมติลูกค้าจะมารับหนึ่งทุ่มก็ราคาแปดร้อยถ้าสองทุ่มก็เก้าร้อยบาท
อ่าเริ่มต้นที่แปดร้อยใช่ไหม
เริ่มต้นที่แปดร้อยบาทถ้าเป็นศุกร์เสาร์แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็ห้าร้อยบาทเพราะว่าคิวไม่ได้เยอะอะไรมากมายก็ไปจองโต๊ะให้มันดีๆที่แบบที่ดีๆที่ลูกค้าอยากแบบ
อ่า ค่าจอง
อยากเลือกที่แบบว่าโต๊ะโซนเวทีอะไรอย่างเงี้ยวันธรรมดาเราก็จะแบบอ่ะเราก็จะมีเวลาไปจองอย่างนั้นให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็โอเคนะก็โอเคนะ
ก็โอเคค่ะถ้าวันธรรมดาก็จะง่ายกว่าวันศุกร์เสาร์เยอะ
นี่ครับท่านผู้ชมฮะอีกเรื่องหนึ่งของความแปลกใหม่ในสังคมของเราเอ่อเป็นเรื่องของความสนุกสนานที่เกี่ยวกับวิชาชีพที่เกิดขึ้นจริงๆนะฮะมันก็สร้างอาชีพให้กับคนได้แล้วก็คุณเฟรนนี่ก็เป็นบุคคลหนึ่งที่เป็นผู้ที่จุด ให้เรื่องนี้มันติดขึ้นมานะครับขอบคุณมากครับกับเรื่องราวที่น่าสนใจครับคุณเฟรนและป้าแดงครับขอบคุณครับ ป้าแดงบอกว่าเคยเคยรับรับจองอะไรอย่างอื่นด้วยเหรอ
โอ้
จองอะไรบ้าง
แบงค์ชาติเหรียญ
อ๋อรับจองรับรับจองเหรียญ
อ่าเหรียญ
ใช่
เอาเวลาเวลาเหรียญกระสาบออกมา
ห้าโอ้โหไปนอน
ใช่ที่ระลึก
ห้าทุ่มนุ่น
เหรียญกระสาบรับจอง
เหรียญกระสาบแบงค์ชาติ
ครัว
อ่า
อ่าครัว
ซอง
ครัวซอง
ซอง
ครัวซองที่ดังๆอยู่ตอนนี้
โอ้
กระสาบนี่ปูเสือนอนเลยนะจังหวัดที่ปทุมเนี่ยปูเสือนอนกันเลยแบบรถวิ่งนี่กระเทือนปุ๊บปุ๊บเฮ้ยมันจะวิ่งมาชนเราไหมเนี่ยจริงๆเนี่ยเนี่ยไปกันมาเนี่ย
มันจะมันจะเหยียบ เนี่ยโอ้โห
ทีมเนี่ย
โอ้โหเละ
เออจริงๆโหอยู่บ้านดีๆดูที่มันทรมานกัน
ดู
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ